ขอเรียกบรรยากาศในสภาว่าเป็นแผนไฝว้ค่ะ ที่ว่านี้หมายถึงว่าหมัดต่อหมัดสำหรับคู่แข่งทางการเมืองเท่านั้นนะคะ และเมื่อประชาธิปัตย์ไม่ใช่คู่แข่งอันดับหนึ่งของเพื่อไทย การเปิดอภิปรายทั่วไปณสุดท้ายครั้งนี้ ก็ดูจะเบาๆเพลาๆไปนะคะมิหนำซ้ำยังเอ่ยปากยอมรับว่าคาดหวังกับสสประชาธิปัตย์จะร่วมเป็นองค์ประชุมให้ และเมื่อพลังประชารัฐแปรสภาพทางการเมืองจับมือกันแบบหลวมๆเป็นพันธมิตรกับพรรคเพื่อไทย ก็ทำให้ภาพระหว่างสองปอนั้นดูจะห่างเหินเมินกันอยู่ค่ะ และนี่เป็นภาพที่จับได้จากห้องประชุมค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในห้องประชุมสภาดูจะไม่อีอ๋อใกล้ชิดดูแล หรือประคับประคองกันเหมือนเมื่อก่อนค่ะ และถ้าจะประเมินวันแรกของการอภิปราย ดูจะพุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงๆ จะมีเฉียวๆไปบ้างก็ที่รัฐมนตรีคมนาคมของภูมิใจไทย ยังไม่แตะต้องประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรมากนัก และจากบรรยากาศคล้ายๆพลังประชารัฐจะไร้บทบาทในที่ประชุมค่ะ จะมีประท้วงปกป้องบ้างก็สสหนึ่งเดียวของรวมไทยสร้างชาติ และสสที่เตรียมจะย้ายไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติอย่างสายันยุติธรรมที่ลุกขึ้นมาอภิปรายปกป้องพลเอกประยุทธ์ค่ะ และนี่น่าจะเป็นคำตอบและข้อสังเกตว่ากำลังถูกโดดเดี่ยวหรือไม่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ยังต้องเกาะติดการประชุมสภาในวันที่ 2 วันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์แม้ในเชิงขั้วอำนาจ อาจจะบอกว่ายากที่จะจับมือร่วมงานกันได้ แต่ในเชิงความสัมพันธ์เมื่อจำเป็นก็ย่อมเป็นพันธมิตรกันได้ อย่างเมื่อวานนี้ท่ามกลางกระแสล่มสภาหนีการอภิปราย ฝ่ายค้านหวั่นจะเปิดประชุมไม่ได้ ก็ตั้งความหวังกับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ต้องยอมรับตรงไปตรงมาว่า 50-50 ของเรามาครบแต่ว่าครบยังไงมันก็ไม่เกิน แต่ว่าก็ได้ทราบเป็นข่าวดีอยู่ว่า อย่างน้อยประชาธิปัตย์ก็คงมา ร่วม ก็ลุ้นกันว่ามันจะหวุดหวิดพอสมควร นะครับอันนี้ก็ลองลุ้นกันดูแต่อย่างไร
ไม่มีที่เก็บ
รัฐบาลใช่ไหมครับเราก็สื่อสารกันไปว่าอย่างไรเสียก็ ให้ช่วยกันรักษาระบบของสภา แม้ว่าการประชุมเล็กๆน้อยๆก็จะมีล่มมีอะไรบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าการอภิปรายอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ เพราะนั้นก็อยู่ที่สำนึก ทุกคนที่จะต้องรักษาระบบนี้ไว้ ซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่าสสรัฐบาลก็คงเขาก็คิดเรื่องนี้อยู่ ก็ไม่น่าจะถึงขั้นต้องทำให้ระบบนี้ต้องหายไป
เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ ไม่มีความปรารถนาใดๆทั้งสิ้นที่จะทำให้องค์ประชุมร่มแต่ว่าทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือ หลายพรรคนะครับที่จะทำให้องค์ประชุมเดินหน้าต่อไปได้
แสดงว่าได้กำชับลูกพรรคแล้วใช่ไหมว่าต้องเข้าประชุม
กำชับไปแล้วครับ
พร้อมเพรียง
กำชับไป ไปก่อนหน้านี้แล้วครับว่าเรา มาประชุมแล้วลูกพรรคก็ สมาชิกของพรรคเนี่ยสสก็เข้าใจอยู่แล้วบทบาทหน้าที่ และผมยืนยันเลยไปเลยว่าเราจะทำหน้าที่จน นาทีสุดท้ายนะครับในฐานะผู้แทนราษฎร
แผนไฟที่ว่านี้คือหมัดต่อหมัดแต่ไม่ใช่การอภิปรายทั่วไปนะคะแต่หมายถึงหมัดต่อหมัดทางการเมืองสำหรับคู่แข่งในสนามเลือกตั้ง ฝ่ายค้านโดยเฉพาะเพื่อไทยเจตนาปล่อยหมัดใส่พรรครวมไทยสร้างชาติปฏิเสธการชกไปที่พลังประชารัฐขณะที่ประชาธิปัตย์นิ่งเฉยไม่ไฟใส่ใครทั้งนั้นจะพรรคพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติแต่ฝากพรรคเพื่อไทยชกภูมิใจไทยหนักๆค่ะ เอาจริงๆถ้าเพื่อไทยไม่ไฟไปที่ก้าวไกลก็นับว่าก้าวไกลเป็นพรรคที่คว้าเหรียญทองชัยชนะเหนือทุกพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรค่ะแต่ถ้าโดนบ้างก็แค่เสมอละค่ะเว้นแต่ว่าจะไปสวนหมัดแรงๆกับนายกแล้วโดนย้อนกลับค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะวันนี้มีภาค 2 เชื่อว่าเกมล่มสภายังไม่จบค่ะถ้าได้จังหวะก็เล่นค่ะส่วนเนื้อหาการอภิปรายรอฟังคำชี้แจงจากนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกรณีพัวพันกับนักการเมืองเรื่องของทุนสีเทานะคะขณะเดียวกันก็ยังมีภาคขยายกรณีธุรกิจสีเทากับตำรวจค่ะและมากกว่านั้นจะเปิดประเด็นเรื่องในกองทัพค่ะแต่รายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามกับคุณยานีไหว้ครูรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ค่ะคุณเสาคะประเมินการอภิปรายวันแรกในภาพรวมรัฐบาลชื่นชมการทำหน้าที่ของทุกฝ่ายค่ะแต่ว่ารัฐมนตรีชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะก็ขอความเป็นธรรมให้กับ2ป.ค่ะกรณีมีผู้ทำธุรกิจสีเทาแอบอ้างขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านนะคะก็พอใจการทำหน้าที่อภิปรายของพรรคการเมืองฝ่ายค้านแล้วก็ย้ำนะคะว่าไม่มีเรื่องไหนใหม่หรือเก่าต้องถามทุกเรื่องหากยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ ไม่เพียงแค่พอใจในการแท็กทีมทำหน้าที่ของพรรคการเมืองฝ่ายค้านเท่านั้นค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วยังเตรียมที่จะพิจารณาเอาผิดต่อนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีกรณีการฝ่าฝืนจริยธรรมโดยเฉพาะข้อมูลการอภิปรายของสสจิราพรสินธุไพรที่อภิปรายถึงความเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจที่ไม่ชอบของหลานนายกและปฏิเสธข้อกล่าวหาจากนายกที่ว่าฝ่ายค้านอภิปรายหาเสียงในสภาก่อนจะย้ำว่าเป็นข้อเท็จจริงและเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตลอด8ปีที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ
ข้อเท็จจริงคือสิ่งที่ปรากฏขึ้น คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นนะครับถ้ามันไม่ปรากฏขึ้นเราไม่เรียกข้อเท็จจริง สิ่งที่ยังไม่ปรากฏเนี่ยถ้าเรานำมาพูด ในการอภิปราย152เนี่ย มันอาจจะบอกว่าเป็นปัญหาที่ผมเจอมานะ แต่ยังไม่ปรากฏขึ้นเขาต้องชี้ให้เห็นว่ามันเป็นประเด็นเป็นปัญหา แต่ถ้ามันเป็นข้อที่จริงที่ปรากฏขึ้นเราบอกนี่ข้อที่จริงที่ผมจะต้องถามคุณเนี่ย ว่าข้อที่จริงนี้มันเป็นอย่างไรมันเกิดขึ้นอย่างไรมันเกิดความเสียหายอย่างไรความเสียหายอย่างนี้เนี่ยคุณจะแก้ไขอย่างไรเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นนะครับแน่นอนปรากฏขึ้นมันก็ต้องเป็นเรื่องที่มีการพบมีการเห็นมีการพูดคุยในสังคมอยู่แล้ว แต่เมื่อมีการพบมีการเห็นมีข้อเท็จจริงเกิดขึ้นคุณจัดการเรื่องนั้นอย่างไรอะ ตรงนี้ต่างหากครับไม่ได้เป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่
ขณะเดียวกันรองประธานวิปรัฐบาลคือนายชินวรบุญเกียรติกล่าวชื่นชมการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านที่ให้ข้อเสนอแนะในการบริหารราชการแผ่นดินและขอบคุณสสที่ให้ความร่วมมือเป็นองค์ประชุมตลอดการประชุมส่วนจะส่งผลต่อประชาชนในการตัดสินใจทางการเมืองอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะแต่ในมุมมองของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ชี้แจงว่าปัญหาทุนจีนสีเทาหรือธุรกิจสีเทาหรือเรียกว่ามาเฟียเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นมานานแล้วทุกยุคทุกสมัยในอดีตก็เคยวิ่งเข้าหาและรู้จักกับอดีตนายกโดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเสค่ะกรณีกลุ่มทุนจีนกลุ่มธุรกิจจีนสีเทารัฐบาลนี้ก็กำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาอยู่ส่วนที่วิ่งเข้าหาผู้มีอำนาจอย่างสองปอนในยุคนี้ก็ย้ำว่าบุคคลทั้งสองไม่ได้เกี่ยวข้องรู้จักค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วไอ้พวกทุนสีเทาธุรกิจพวกนี้มันทำมานานแล้ว ทำมาเป็น10 ปีแล้ว ไม่ได้เพิ่งมามีในสมัยนี้นะครับ ถ้านักข่าวในอดีตก็คงจะจำได้นะสมัยรัฐบาลในอดีต มันก็มีเสคนโน้นเสคนนี้ ใช่ไหมใครจะทำธุรกิจสีเทาก็ต้องไปเคลียร์กับเสผมจำชื่อไม่ได้แล้วเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เป็นเพื่อนนายกในอดีตด้วยนะครับ มันก็มีมานานแล้วครับอย่าไปคิดมากเลย ปัญหาเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง นะ รัฐบาลไหนมามันก็วิ่งเข้ามาหาทางพวกทุนสีเทามาหาผู้มีอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ที่กฎหมาย แก้ที่กฎระเบียบนะเพื่อจะลดปัญหาเหล่านี้นะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เดินทางถึงรัฐสภาแล้วค่ะพร้อมกับยืนยันว่าชี้แจงได้อยู่แล้วกรณีภาพถ่ายคู่กับสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีข้อมูลว่าเกี่ยวข้อง
ถึงได้สามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้และมิติตามจนทำให้การจับกุมปริมาณยาเสพติดในประเทศไทยนั้น
ทราบไหมครับว่าเวลาคน
กับกลุ่มทุนจีนสีเทาหรือกรณีที่ตั้งที่ทำการพรรคกรทส
ที่เขาคลุ้มคลั่ง มันเป็นยังไง ขอดู
พี่น้องประชาชนหลายคนเห็นนะครับ
ชค่ะเป็นของสวคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับคดียาเสพติดและการค้าอาวุธสงคราม
ขออนุญาตท่านประธานเปิดนะครับประมาณ 50 อัยการก็เห็น
ก่อนจะย้ำว่าให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าต่อไปค่ะ
ผู้ฟ้อง พูดขนาดนี้แล้ว 4นะครับ
สำหรับการอภิปรายในวันที่ 2 นี้นะคะฝ่ายค้านเน้นหนักอภิปรายประเด็นเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาตู้ห่าวค่ะซึ่งขุนพลของฝ่ายค้านนะคะก็เช่นนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลนายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์และนายปฏิพัฒน์สันติพาดาจากพรรคก้าวไกล
3 ล้านบาทครับ ท่านประธานครับ ผมราชธรรม ก็
ส่วนนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรจิรายุห่วงทรัพย์สรัญวุฒิสรัญเกตวิสารเตชะธีรวัฒน์สมคิดเชื้อคงก็จะอภิปรายในประเด็นการทุจริตซื้อขายตำแหน่งในกรมอุทยานแห่งชาติและกรณีอดีตบิ๊กปปงกับพวกรวม9คนค่ะทุจริตเอื้อประโยชน์กลุ่มจีนสีเทาคดีล้มการพนันออนไลน์ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะสสของพรรคเพื่อไทยก็อยู่ระหว่างการอภิปรายซักถามต่อครม.ค่ะคาดว่าช่วงบ่ายๆนายกรัฐมนตรีก็น่าจะลุกขึ้นชี้แจงค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณยานีค่ะเรียกว่าระหว่างถกกันอยู่ในสภานะคะนอกสภาเมื่อวานนี้ก็ไหลออกไปอีกแล้วค่ะสสประชาธิปัตย์พิมพัทราวิชัยกุลเข้าไปสวมเสื้อรวมไทยสร้างชาติแล้วยังมีกระแสอีกว่าคนในตระกูลคุณปลื้มเอาค่ะอิทธิพลนั่นแหละค่ะไม่ไปกับพี่ชายสนธยาที่พรรคเพื่อไทยแล้วนะคะแต่จะไปรวมอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติค่ะนี่จึงเป็นอีกประเด็นหนึ่งให้ต้องจับตาดูท่าทีของกลุ่มบ้านใหม่ในชลบุรีอย่างสุชาติชมกลิ่นจะตัดสินใจยังไงหลังมีรายงานข่าวว่า2ใน 12 คนที่ยกทีมไปเขียนใบสมัครเอาไว้ขอถอนตัวออกไปแล้วแล้วเจ้าตัวจะว่ายังไงค่ะ